ครับวันนี้ควายแคะนะครับ โอ้ โตเถ่านะพ่อแล้ววันน่ะแคะซื้อนะพ่อ โอ้งามเลยครับ
งามงามงาม
คนในดูเสียว่าพ่อที่ไหน
ผมโม่จากนะครับ
โอ้ นะครับอันนี้คือควายแคะ เอาสวัสดีครับพ่อครับ โอ้นี่เสียตูครับพี่น้องนะครับเจ้าของโชคน้อยมิตรฟาร์มนะครับ
ว่าอะไรไงเพิ่น
<laughs> พลบริการประชาชนนะครับน้ำเชื่อละร้อยพี่น้องนะครับน้ำเชื่อละร้อยนะครับวันนี้เรามาเป็นกรรมการตัดสินในพร้อมนะพ่อเนาะ นะครับก็เอางัวเอาควายมานะครับ โอ้พ่อครับวันนี้ควายตัวนี้จักปีแล้วครับพ่อ
ปีครับ
6 ปี นะครับตัวนี้เคยรีดน้ำเชื้อป่ะครับตัวนี้
รีดครับ
อันนี้เป็นลูกมันนะพ่อ
แมนครับ
อ๋อจากแม่ตัวนี้หรือเปล่าครับ
แมนครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้พันพ้าเบิ้งนะครับตัวนี้นะครับแม่พันธุ์นะครับควายแคะสีขาวพี่น้องนะครับอันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ ควายแคะนะครับสูงซ้ำแอลหมูหันนี่นะพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับควายแคะนะครับ วันนี้อันนี้คือลูกตัวแม่พี่น้องอันนี้คือลูกควายแคะพี่น้องนะครับสมบูรณ์ดีครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้นะครับ
ไหวนะยังบอกเจ้าของกล้วยไหวหลาย
เอาตัวนี้ก็ไหวได้บอกครับพ่อ
ตัวนี้ละวัดดีวัดดี
เอาพ่อตัวนี้เห็นอย่างนี้
20 บาทเดี๋ยวยังสิวายไง
เดี๋ยวเอา
แค่มันว่าอีกว่า
เอา
ไอ้ลีด้วยอ่านผมให้ 20 บาทนั่งไหวแม่นั่นวันนี้ครับ
เอา โอ้ โอ้
เก่ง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 
เฮ็ดยังไงเนี่ยพ่อนอกจากวายเนี่ยครับ
ยิ้ม
ยิ้มเอาให้ยิ้มให้เบิ้งนะพ่อยิ้มให้เบิ้งนะ
ไม่ยิ้มหรอก
โอ้ เอา แม่ติ๊บติ๊บแม่ติ๊บมาแล้วแม่ นะครับโบราณทิพ
เป็นน้ำเงินเนาะมาแม่20 บาทอยากให้มันเยี่ยมอ่ะ
เอาเดี๋ยวผมจกหาเงินก่อน <laughs> สงสัยเงินหลอก เอาพ่อนะครับจ้างยิ้มจ้างยิ้ม
เยี่ยม
ยิ้มดีลูกเด้อ
เอานะครับพี่น้องนะหมูหันจ้าง20 บาทนะครับให้ยิ้ม
ยิ้มแม่สีทอง
เอานะพี่น้องหมูหันให้ค่ายิ้มแล้วนะเพิ่งที่ยิ้มข้างในนะครับ โอ้แล้วเสียโชว์ให้เบิ้งพี่น้องนะเบิ้งควายยิ้มครับพี่น้องนะครับ โอ้ เอานะครับวันนี้หมูหันนะครับมาถ่ายทอดสดพี่น้องเบิ้งครับวันนี้นะครับเบิ้งควายยิ้มครับพี่น้อง
ไอ้พวกนี้เรายิ้มทันทีป่ะเนี่ย
โอ้
มายิ้มเนี่ย เอาว่ายิ้มมาเนี่ย
เอาเดี๋ยวนะครับพี่น้อง
แน่แน่แน่ จะดื้อจะดื้อ
ยิ้มเลย
โอ้
คนได้ดมคนเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย
สวัสดีครับลูก
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้อยๆจะไปคำดูนั่นน้อยๆนั่น เพราะลูกนะ
เอานะครับหันวัดสวัสดีครับสวัสดี ครับ โอ้พี่น้องครับวันนี้นะครับควายยิ้มครับพี่น้องนะครับ สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องนะครับ
มาพอเดี๋ยวยังไทยเนี่ยนี่ละเท่านี้เท่าละ
พ่อยุ่นบ้านไหนครับ
อยู่เชียงยืนครับ
โอ้ผมเดี๋ยวควายผมไปฝึกน้ำไหมพ่อ
โอ้ย
ตัวนี้ค่าโต2 ล้าน
ค่าตัว2 ล้าน ผมเคยดูแล้ว คุณพ่อเป็นนั่นอาจารย์ที่อยู่มอกาฬสินธุ์ไอ้มอกาฬสินธุ์เคยไปสัมภาษณ์ทีหนึ่งแล้วครับ
แม่นครับแม่น
โอ้ผมเคยเบิ่งแล้วทีหนึ่ง FC พ่อเลยนี่ครับนะครับ นะครับ ตัวนี้ค่าตัว2 ล้านนะพ่อเนาะ
ครับ
มาพี่น้องนะครับหูจักความคักตัวนี้นะครับ
สาเหตุที่เขาบริขายเพราะว่าเขาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเป็นควายแคดอนนี่มันมีตัวเดียว
ตัวเดียวในโลกเลยป่ะพ่อ
เดียวในโลก
ควายแคะดอนมีตัวเดียวในโลกเลย
แม่น
นะครับ
วันนี้เขาก็มีแม่แคะแบบนี้ประมาณ30แม่
แม่แคะแบบนี้30แม่
เขาผสมมาขายลูก
อ๋ออันนี้คือลูกแคะกันไหมพ่อ
แม่น อันตัวนี้ก็ขายแล้ว
ตอนนี้ขายไปจักแสนพ่อ
ขาย220,000
220,000นะครับ
เดือนเมษาไปส่งเขา
อ๋อเดือนเมษาไปส่งเพิ่นนะครับ พ่อครับผมขออยากไปเรียนบ้านพ่อได้บ่ครับไปดูงาน
ได้ครับได้ครับ
โอ้เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรติดต่อเนี่ยเอาพ่อผมขอเบอร์โทรติดต่อนะแต่ผู้ใดอยากไปสนใจไปดูงานบ้านพ่อครับ
ได้ 081ครับ
081
995 6834ครับ
995 6834พ่อซื้อหยังครับ
SK Farm เชียงยืนมหาสารคาม
SK Farm เชียงยืนมหาสารคามโอ้ยผมเป็น FC พ่อด้วยครับผมเบิ้งประมาณ4-5 รอบผมจำได้แล้วนะครับผมเบิ้งตอนนั้นผมว่าคุยพ่อบอกหลายเลยผมจำได้ตัวนี้ละนะครับอาจารย์ผมไปถ่ายคลิปมาผมเห็นอยู่ครับตอนนั้นนะครับ บนในผู้เดียวผมเบิ้งผู้เดียวกับ10 รอบแล้วผมว่านะครับวันนี้นะครับก็คือของคุณพ่อนะครับ โอ้ควายยิ้มนะครับผมเกิดมาผมเคยพ่อครับ <laughs> นะครับตัวนี้ตัวละ2 ล้านแล้วนะครับตัวนี้220,000ขายไปแล้วนะครับตัวนี้คือแม่มันนะพี่น้องนะครับพ่อครับตัวนี้มันมีซื้อบ่
ตัวนี้เปียกปูนครับ
เปียกปูน
ครับ
ตัวนี้ซื้อเปียกปูนแล้วพ่อมันซื้อยังครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวเปียกปูนเอาแสดงพ่อคู่กัน
ข้าวหมากครับ
อันนั้นเขามา โอ้ครับคุณพ่อ พ่อมีอะไรฝากถึงเกษตรกรไทยพ่อในการเลี้ยงควายนะครับ
ก็ สมมุติว่าอาชีพการเกษตรทุกมื้อนี้นะครับ
ครับ
คันเฮา มีทุนหน่อยเฮาก็ซื้อควายตัวน้อยๆเนี่ยเอามาผสม
ครับ
เขาผลิตออกมาให้มันเป็นควายแปลก
ครับ
ครับมันก็ได้ราคาคือกัน
ว่าจะเป็นต้องลงทุนสูงแล้วพอเนาะ
แม่นครับแม่น
อ๋อ
ถ้าสมมุติเขามีตัวใหญ่เขาก็ผสมตัวใหญ่
ครับ
แต่เขามีตัวน้อยเขาก็ผสมตัวน้อย
ครับ
ออกมาเป็นของแปลกเขาได้ราคาคือกัน
สุดยอดครับพ่อครับอ๋อขอบคุณอะไรครับพ่อ
ครับ